เมืองถอยไปที่ตัดผมให้พี่ปีให้งามๆนี่แหม่
น่ารักทอง
โอ้ยเนาะ
น่ารักทอง
เขา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
จ้าก่อนใจสวย เด็กหน่อยเห็นพอถือถัง เลิกงามยามดี จะได้ ตัดผมให้พี่ปีนะคะวันนี้ เอ้ยเด็กหน่อยวัตามีแนวกินถือคุเห็นพอถือคุถือถังโอ้ยมันสิเด็ดอันตัดบ่มือนี่ เรามาโอนอัวกันอยู่จังสิฮะ
แต่ซื้อมือล่ะคือบ่มา
ฮะ นั่นนั่น เมืองถอยไปที่ตัดผมให้พี่ปีให้งามๆนี่แหม่
น่ารักทอง้
โอ ยเนาะ
น่ารักทอง
เข่า <laughs> สิได้ตัดบ่มือนี้ <laughs> มาโอนอัวกันอยู่บัดนี่ นี่นะคะหางพี่ปียาว ย่ำนั่นล่ะ เขาเหยียบ เวลาขั้นกะตีต้นไม้กันรุดขาดมืด เราต้องทำพิธีตัดออก ก็หยอดบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วจ้ามื้อนี้มื้อสันวันดี สิได้ตัดผมให้ อยู่ดีมีแห้งคำคูณคำคูณ มา ในถังมันมีอะไรเด็กน้อยจะอยู่ไหม เอาตัวน่ะตัด เอาถังมาพี่ เอาถังมาล่อไว้ถังมาล่อเด็กน้อยไว้ เทียละน้อยเอา
ตัดประกัน
หนีไปละพุ่น
เอา
หนีไปละพุ่น
เอา
ผู้ใดลงอ่างหนูวะ ผู้ใดลงอ่างวะ
เครื่องบินมาหับเลย
เสียงเครื่องบินมารับแล้ว จุบกัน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  จุบกัน จุบ เต็มจอ เสียงเครื่องบินมา <laughs> เด็กหน่อยแลดไปหาแม่เลย วันนี้พ่อซื้อ สอยขามาให้นะ ใบเข่า เส้นละ10 บาทสร้อยขา สร้อยทองของใจ เสียงเครื่องบินมา เพื่อน หน่อยไปหมุนแม่อยู่บัดนี่ เสียงเครื่องบินเสียงเครื่องบิน กลัวไหม กลัวไหมเด็กน้อย เนี่ย เสย เพิ่น
มา อันนี้มาจับนี่
อุ้ย ยืนกินน้ำสบายใจเฉิบเลยเนาะ อาบน้ำบ่ ฮะ กินน้ำแล้วอาบน้ำบ่คะ เอ้ย กัดสายยางเด้นั่น บ่แม่นกินน้ำเด้นั่น กัดสายยางคักๆ เลยเด้นั่น เอาวางลง แม่สิอาบน้ำให้ วางลง วางสายยางลง วาง วางวะ แม่สิอาบน้ำให้นี่ มา มา เออ นั่น น้ำบ่ไหล เห็นบ่ เอา น้ำคือไหลบ่ไหล อันนี้ <laughs> ใส่เกียร์ถอย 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 ถอยหนีน้ำ ถอยหนีน้ำจ้า อีหล่าหนีน้ำจ้า ไปแล้ว ไปหาพี่แล้ว เรียบร้อย ตัดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บำรุงนะคะ หดไว้ ไปหดแม่ต่ายนำ แต่แม่ต่ายบ่ทันได้ตัดเด้ค่ะ แต่ว่าไปหดไว้ รักษาไว้ กำไลฟัน ฟันกำไล เขาว่า แม่ๆ ท่านใดสนใจเด้อ ฟันกำไลของพี่ปีนะคะ เด็กน้อยน้อย ตัดผมออกไป ผมสั้นเลยวันนี้ เป็นจังใดวะ <laughs> ก็ได้น้อยๆ เพิ่นก็เอาหางตีดิน ตับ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 อยู่ เพิ่นเปียกน้ำเพิ่นน่ะ แม่ต่ายหอมเลยนะ แม่ต่ายสิดูดกินเนี่ยหอม เด็กน้อยอาบน้ำตะหนานั่นติเด็กน้อย ฮะ อาบตะหนาติจ้า เออ หยังว่าล้างตะหนาว่า คือล้างตะหนาว่า ดึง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  เฮ็ดอะ พูนพูนพูน ได้สร้อยขาสวยงามมาก เออ นอนเฝ้าพี่อยู่นี่ละ เออ หล่าสินอนเฝ้าพี่อยู่นี่ละเด้อ สอยขาหน่อยเพิ่น <laughs> วันนี้บรรยากาศ อึมครึมอึมครึมเป็นจังใดบอกบ่ถูก จะเป็นฝนหรือจะเป็นจังใดนี่บรรยากาศนี่ โอ้หลับแล้ววันนี้ไม่ดื้อ พอซื้อสร้อยขาใหม่มาให้ก็เลยบ่ดื้อ เป็นเด็กดีจ้า บ่กวนพี่เลย ตอนแรกคิดไว้นะว่าเด็กน้อยคงจะ ป่วนแน่ๆเลยมาตัดผมให้พี่ปี แต่ไม่ป่วนเลย ดีมากเลยเยี่ยม หูความ แล่นไปเล่นแต่เจ้าของอยู่พุ่น พุ่นพุ่นมาซักหัวขม วันนี้นิ่งมากนะนิ่งมาก ไม่ดื้อไม่ซนเลย ว้าว หนูได้สอยขาจ้าโชว์สอยขาเบิ้ง โชว์เบิ้งพี่เพิ่นสิเอาออกให้น้อง เราต้องฝึกไว้นะคะแม่ๆฝึกไว้ให้ชินเพราะว่าใบข้าวก็7 เดือนแล้วนะคะ ถ้าไม่ฝึกไว้เดี๋ยวเขาจะไม่รู้นะคะว่า อะไรยังไงต้องใส่แบบไหน อันนี้ต้องใส่ยังไงนะคะบุญเบิ่งขาเพิ่นยันพี่เพิ่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เฮาฝึกหยังเฮาก็ต้องฝึกแต่น้อยจังซี่ล่ะค่ะ เขาจังสิได้รู้ วันแรกวันแรกนะคะของน้อง ใบข้าว ได้สอยขางามพูดอะ พอเพิ่น ถูกรางวัลเพิ่นเลยไปซื้อสอยขาใหม่ลูกเพิ่นนี่เส้น10 บาทเพิ่นได้นี่ <laughs> เห็นบ่ใบข้าว ไอ้หล่าโซ่เบิ่งอีหล่าโซ่เบิ่งเร็ว อีหล่าโซ่เบิ่งนี่ล่ะฝึกใส่ไว้ เวลาใส่ชุดมันก็สิได้ใส่ได้เวลาพาเดินบ่แม่นใส่ชุดใส่แต่ชุด ไอ้คอขาใส่บ่ได้มันจะบ่สวยครบเซตนี่ ใส่ถุงขานำมันจังสิสวยครบเซต อย่ามากวนหนูพี่ปีอย่ามากวนหนูหนูสินอน สยบเด็กดื้อด้วยสร้อยขา <laughs> แนวปราบเด็กดื้อเด้นี่ อยู่คิงนิ่ง เราใส่สั้นๆนะคะ ใส่ไว้พอให้เขารู้นะคะ ให้เขาชิน แต่ว่าบ่คุ้มถอดเด้ค่ะนี่ บ่คุ้มถอดออกคือใส่ปลอกขา ใส่ปลอกขานี่คุ้มถอดอย่างเดียว อันนี้บ่ถอดเด้นี่ ใส่ได้ดีสบายมาก ใบข้าวว่า สบายมากเลย ปึ๊ช หลับแล้วจ้า หลับกันเด้อ บอกแม่ๆ มึง ลาหลับก่อนหน่อย ล้างตาหนาเด้มื้อนี้เพิ่นน่ะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เล่นกันดีคักพี่กับน้อง